สวัสดีครับคุณคนสวย พอดีผมมีสินค้าแล้วก็เครื่องสำอางดีๆมาแนะนำคุณคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ มาขายเครื่องสำอางเหรอคะ นั่งก่อนสิ
ครับ
เออแล้วนั่นถุงอะไรเหรอคะ ทำไมใหญ่จัง
อ๋อ เป็นถุงที่ผมใส่สินค้ามาแนะนำคนสวยๆอย่างคุณไงครับ มีสินค้าหลายอย่างเลย เดี๋ยวผมเอาสินค้าให้ดูนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่ครับ นี่เป็นสินค้าของผม มีเครื่องสำอางครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ทั้งลิปทั้งแป้ง มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณ
โห เครื่องสำอางเยอะจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่คุณมีครีมบำรุงผิวไหมคะ
อ๋อ มีครับ มีครับ นี่เลยครับ
โอ้โห มีทั้งเครื่องสำอาง ทั้งครีมบำรุงเยอะแบบนี้ คุณคงจะแบกมาคนเดียวเหนื่อยแย่เลยสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้คุณดื่มนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ นอกจากคุณจะสวยแล้วเนี่ย ยังใจดีอีกนะครับ
อืมแหมไม่ต้องชมแล้วค่ะ เดี๋ยวเขิน <laughs> งั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ นี่นี่แกเมื่อไหร่เราจะเริ่มแผนการสักทีเนี่ยไพ่ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่ หายใจเย็นก่อนสิ เห็นสร้อยทองที่คอเขาไหม ไหนจะตู้เย็นข้าวของนี่ เราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆลงมือ แล้วเราจะได้ของทุกอย่างที่เราต้องการ คอยดูนะ รอบเนี่ย เราจะรวยเละ ขอบคุณมากนะครับ งั้น เดี๋ยวผมลองแต่งหน้าให้คุณดีไหมครับ คุณจะได้เห็นว่าเครื่องสำอางของเราเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหน ดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะ งั้นเริ่มเลยค่ะ
เอ้ย คือผมอยากให้คุณคนสวยเนี่ยไปล้างหน้าออกก่อนดีกว่านะครับ พอดีว่า คุณแต่งหน้าไว้สวยอยู่แล้วแบบนี้ ผมกลัวว่าเครื่องสำอางของผมเนี่ยมันจะไม่เห็นผลเอานะครับ จะได้ลองครีมบำรุงด้วยไงครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปล้างหน้าสักครู่นะคะ แหม คุณพ่อค้านี่ปากหวานจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวฉันมานะคะ
เก่ง นี่เก่งทำอะไรอ่ะ เก่งเอาอะไรใส่ลงไปให้เขากิน นี่ เราต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็แค่ยานอนหลับอะ ที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นหลับไปตรงที่เราขโมยของไง พอเราขโมยเสร็จเขาก็ฟื้น ยามันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เก่งแน่ใจนะว่าเขาจะไม่เป็นอะไรอ่ะ
แน่ใจสิ ไปเลิกเซาซีแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ เอ๊ะ แต่ว่าผมว่าปากคุณดูซีดๆนะครับ ดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่าครับ
ดีค่ะดีค่ะ เอ่อ คุณพอจะมีเช็ดชู่สำหรับเช็ดหน้าไหมคะ พอดีว่าที่บ้านฉันหมดพอดีอะค่ะ แต่หน้าฉันยังเปียกอยู่เลย
อ๋อ มีครับ สักครู่นะครับ นี่ครับทิชชู่
ขอบคุณนะคะ ดื่มน้ำแล้วค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย เออฉันว่าฉันพร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะแต่งออกมาให้สวยเลย ไว้ใจผมได้นะครับ คุณครับ คุณ คุณครับ คุณ ไป งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย สร้อยเนี่ยเราค่อยมาเอาทีหลังเราไปเอาของใหญ่ๆก่อน
ไป
ที่เนี่ยก็เหลือแค่สร้อยทองกับแหวนเพชร เสร็จแล้วเราจะได้ไปจากที่นี่กัน
ถ้าฉันได้แหวนได้ทองพวกนี้ไปนะ ฉันจะเอาไปใส่เดินโชยทั่วหมู่บ้านเลย <laughs> ทีนี้แหละ ก็เหลือแค่แหวนเพชร ถ้าเราได้เอาไปขายต่อนะ เรารวยเละแน่
นี่คิดว่าฉันโง่มากหรือไง ฉันเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ามีคนอยู่ในถุงนี่ส่วนยานอนหลับที่แกให้ฉันกินฉันก็ไม่ได้กินหรอก ฉันเอาน้ำเทลงไปในถังขยะ <laughs> เป็นไงล่ะผิดแผนแล้วสิที่ฉันไม่สลบ
ถ้าคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมคุณถึงยอมให้พวกเรายกของไปอีกล่ะคะ
ถ้าฉันบอกตั้งแต่แรกก็ไม่สนุกแล้วสิ แล้วฉันก็คงจะจับโจรอย่างพวกแกสองคนไม่ได้ คิดว่าคนอื่นโง่ เป็นไงล่ะพอโดนหลอกบ้างรู้สึกยังไง <laughs> ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแก พวกแกไปยกของที่ยกออกไปยกกลับมาให้หมดเดี๋ยวนี้ถือว่าการที่ฉันหลอกพวกแก เป็นการลงโทษที่กล้ามาขโมยของที่บ้านฉัน
แค่ผู้หญิงคนเดียวคิดว่าเก่งมากเลยไง อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้สักแค่ไหนเชียว
ลุกขึ้นมาสิ หรือว่าอยากจะโดนฉันต่อยลงไปอีกคน
เก่ง เก่ง ตื่นขึ้นมาสิ เราไปกันเถอะเก่ง
เขาคงไม่ตื่นขึ้นมาหรอกโดนฉันต่อยไปขนาดเนี้ย ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะว่าเธอไม่ควรมีผัวเป็นมิจฉาชีพแบบนี้หน้าตาก็ดีแทนที่จะหาอาชีพดีๆทำ มาทำแบบเนี้ยเสียอนาคตหมด ฉันถามเธอจริงๆเถอะเธอภูมิใจมากเหรอกับเงินที่เป็นหลอกลวงเข้ามาแบบเนี้ย ถ้าเธอยังเป็นพวกต้มตุ๋นอยู่แบบนี้เธอกับผัวเธอไม่มีวันเจริญหรอก
ฉันก็ไม่อยากเป็นขโมยแบบนี้หรอกนะคะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าฉันรักเขามาก เขาให้ฉันทำอะไรอ่ะฉันก็ทำได้ทั้งหมดทั้งนั้นเลยค่ะ
รักมันไม่ผิดหรอกแต่เธอต้องอย่างโง่ รักโดยไม่ลืมหูลืมตาไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก็เพราะความรักมากจนทำให้คนตาบอดแบบนี้ไงล่ะบางคนถึงยอมโง่เวลาผัวนอกใจสุดท้ายคนที่เสียใจก็คือเธอ เธอควรจะออกไปดูโลกภายนอกบ้างนะ ว่าไม่มีผัวดีๆที่ไหนเขายอมให้เมียตัวเองมาเป็นขโมยแบบนี้หรอก
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันคิดได้ ต่อไป ถ้าเก่งเขายังไม่ยอมกลับตัวกลับใจ ฉันก็จะไม่ไปทำอะไร ที่ไม่ดีกับเขาอีก ถ้าเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีกับคนอื่น ฉันก็จะไม่ไปทำกับเขาด้วย และฉันก็จะไม่ไปหลอกลวงคุณแบบนี้อีกค่ะ
ฉันดีใจนะ ที่เธอคิดได้ อนาคตของเธอจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงกับโจรแบบนี้ แต่ถึงยังไง ฉันก็ต้องแจ้งตำรวจมาจับพวกเธอสองคน ดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อที่เธอจะได้เข็ดได้จำแล้วก็ไม่ทำอีก
แจ้งตำรวจ เก่ง เก่ง รีบลุกขึ้นสิ
นี่ไม่ทันแล้วแหละคุณตำรวจคะเข้ามาได้แล้วค่ะ
อย่าคิดหนีเลยนะ ไม่งั้นอะโดนอีกคดีหนึ่งแน่ พวกแกสองคนนี่เป็นโจรที่น่าสงสารจริงเลยนะ มีบ้านเป็นร้อยหลังแต่ดันมาปล้นบ้านของคุณเหมยเล็กแชมป์มวยระดับจังหวัด
นักมวยระดับจังหวัด
ไม่ไหวจริงๆเลยนะคะคุณตำรวจผู้หญิงสมัยเนี้ย เห็นผู้ชายเป็นทุกอย่างในชีวิตเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำเขาบอกให้เป็นโจรก็เป็น ฉันหวังว่าโดนจับไปแล้วเธอคงจะคิดได้นะว่าเธอควรจะทำยังไงกับชีวิตเธอต่อไปดีฉันเตือนเธอในฐานะผู้หญิงด้วยกัน